ครับ
ครับสำหรับในการพัฒนานักเรียนนะครับ เราเริ่มจากการพัฒนาแกนนำนักเรียนก่อนนะครับ เด็กเรามี สองพันสองร้อย คน เราเริ่มจากพัฒนาแกนนำ เก้าสิบเก้า คนแรก เมื่อแกนนำ
เลือกยังไงฮะเก้าสิบเก้าคน
อ่า เก้าสิบเก้า คนนะครับมาจากทั้งหมด ห้าสิบสี่ ห้องเรียนครับ
ครับ
ห้องละ สอง คนนะครับ ห้องละ สอง คนนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะเป็นสภานักเรียนบ้างนะครับ
ครับ
วันนั้นก็คือพอพอขึ้นรถได้ เก้าสิบเก้า คนถือว่าเป็นเลขสวยเลยฮะ
ครับ
แล้วเราเอาไปพัฒนาเพื่อให้เขารู้ว่าวันนี้นะเราจะทำงานคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเพื่อใครเพื่อตัวเขาเอง และเขาจะมีส่วนร่วมในการที่จะทำ คุณธรรมด้านคุณธรรมจริยธรรมอย่างไรบ้างนะครับ โดยเขาได้เรียนรู้ในเรื่องของการเป็นผู้นำการเรียนรู้ในเรื่องของการทำโครงงานคุณธรรมนะครับครับ ในการไปเข้าค่ายเนี่ยนะครับในในในค่ายเนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้ได้รู้จักตัวเอง ได้เห็นคุณค่าของตัวเอง ได้ทำได้รู้ถึงว่าการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะครับว่าในอนาคตอ่ะถ้าถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้ส่วนรวมแล้วอ่ะเขาจะได้รับ อะไรตอบแทนบ้างนะครับ หลังจากที่พัฒนาเด็กกลุ่มนี้แล้วนะครับเขาก็มาเหมือนกับ แพร่ขยายครับเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความดีมาแพร่ขยายในห้องครับเอามาสื่อเอาสื่อที่ได้ได้ใช้ในการพัฒนาผู้นำเนี่ยมาสอนเพื่อนๆในห้อง ก็ทำให้เมล็ดพันธุ์ได้งอกทั้งโรงเรียน เพราะนั้นก็คือหลังจาก เก้าสิบเก้า คนเนี่ย มาแล้วนะครับ ก็ได้พัฒนาเด็กทั้งโรงเรียนต่อครับเป็น สองพันสองร้อย คนก็จะรู้ในเรื่องของว่าเฮ้ยวันนี้เราทำในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเราทำอะไรครับ ก็คือเรามีเครื่องมืออยู่เครื่องมือหนึ่งก็คือโครงงานคุณธรรมครับ
นะที่ทำเรื่องนี้มาสี่ปี ทุกปีจะมีคนใหม่ นักเรียนใหม่มีครูใหม่ทำอย่างไรครับที่เราจะให้ อัตลักษณ์หรือในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันซึมซับไปสู่คนรุ่นใหม่ จะต้องมาทำกิจกรรม สามวันเหมือนเดิมหรือจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้ความดีของเราต่อเนื่องไปครับ
ครับ สำหรับคุณครูนะครับ คุณครูที่มาใหม่นะครับ รวมถึงผู้บริหารนะครับเนี่ยท่านผู้อำนวยการมาด้วย ก็คือเราจะมีหลักสูตรนะครับ ซึ่งได้ใช้หลักสูตรของศูนย์คุณธรรมนะครับการบริหารสถานศึกษาอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคม ตรงนี้นะครับ ครูที่มาที่โรงเรียนบางนาคภูมิคมทุกคนนะครับ ต้องเข้าหลักสูตรนี้เพื่อที่จะได้พัฒนาจะได้รู้ว่าเฮ้ยที่โรงเรียนเนี่ยเขาทำอะไรกันนะครับ ทุกคนต้องเข้านะครับสำหรับนักเรียนนะครับ ก็จะเข้าในเรื่องของการประถมนิเทศ ซึ่งเนี่ยเราจะจัดหนึ่งวันสองวันนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของผู้นำการประถมนิเทศเนี่ยก็จะเล่าเรื่องว่าตอนนี้ เรามีวัฒนธรรมอย่างไร เรามีเอกลักษณ์ยังไงของโรงเรียนนะครับ ว่าแล้วโรงเรียนเราเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับทำอย่างไรแล้วก็ประสบผลสำเร็จยังไง ภายในสองวันเนี่ยเด็กก็จะเข้าใจพอเด็กเข้าใจปุ๊บเด็กก็จะเริ่มทำกิจกรรมที่ เป็นการเขาเรียกว่าเป็นเป็นฐานของการเรียนรู้ก็คือเรื่องของโครงงานคุณธรรมเล่าต่อนิดนึงว่าในเรื่องของฐานของการเรียนรู้เนี่ย โครงงานคุณธรรมเป็นฐานของการรู้จิตของตัวเอง สังเกตนะครับที่ผมเล่าให้ฟังว่าอพอเด็กทำเริ่มทำอะไรปุ๊บจะมีเสียงเข้ามาข้างๆหู
อืม
คนนู้นว่ามั่งคนนี้ว่ามั่งแต่ถ้าเกิดเด็กจิตไม่นิ่งพอเด็กไม่เข้าใจพอ
อืม
เด็กหยุดทำ
อืม
เขาก็ไม่สามารถที่ประสบความสำเร็จได้ แต่เมื่อเขาทำสำเร็จได้เขาเรียนรู้จิตของตัวเองแล้ว พอเขาพัฒนาไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว เมื่อเขาทำสำเร็จ เขาก็จะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง เนื่องจากว่าเขาคิดเอง เขาปรับปรุงเขาแก้ปัญหาเอง
อืม
นะครับเขาชื่นชมความสำเร็จเอง สุดท้ายเขาก็จะชื่นชมในงานที่เขาเขาจะพอใจมากในสิ่งที่เขาทำเขาจะมีความสุขในในในสิ่งที่เขาความความสำเร็จของเขาที่เกิดขึ้นนะครับ